การวางแผนทางการเงินแบบ Smart Spending นี้นะคะ พี่มีเงินให้น้องคนละ 40,000 บาท ลองไปแจกแจงกันดูซิตาม 3 หัวข้อที่พี่บอกไปเนี่ย
I wake up, bloodshot eyes, struggle to memorize the way you felt between your thighs, pleasure that made you cry. I feel so good to be bad, not worth the aftermath.
ชื่ออนุชนะคะ มาจากแผนก Merchant Acquiring Business ค่ะ
ถึงวันจริงแล้วที่จะต้อง present เรื่องการวางแผนทางการเงิน ก็คือตื่นเต้นค่ะ ยิ่งวันจริงยิ่งตื่นเต้น
Try to get you back, but I still don't have a reason.
3 เดือนแรกนะคะ เงินจำนวน 12,000 บาท อัตราดอกเบี้ย 2.875%น้องจะได้กำไรถึง 345 บาทด้วยกัน
ดอกเบี้ยมันมีขึ้นมีลง ใช่ไหมฮะ3 เดือน lower คือ 3 เดือนต่ออายุน้องใช้ rate เดียวกันตลอด ไม่ได้ expect ว่าดอกเบี้ยมันจะขึ้นหรือจะลงเพราะฉะนั้น return มันจะไม่คงที่
ค่ะแล้วเงินลงทุนอีก 27,000 บาทนี้ก็ไม่ได้สูญหายไปไหนนะคะ มินก็ เพราะว่าธุรกิจนี้สามารถคืนทุนได้ภายในเวลา 15 วัน เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นก็จะเป็นกำไรแล้ว และกำไรนี้มินจะเอามาให้ที่บ้านค่ะมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แทนคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
สดๆแบบนี้เนี่ยมันไม่มี take มันไม่เหมือนการไปถ่ายวิดีโอ มัน take ไม่ได้ ผิดแล้วผิดเลย น้ำไม่ไหลไฟไม่มาในวินาทีนั้นเนี่ยแปลว่าทุกอย่างมัน fail หมดนั้นจะให้ไม่ fail ก็คือต้องซักซ้อมอย่างดีนะเราจะได้ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาและคอมเมนต์เยอะไปนิดแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์
ดิฉันจะมานำเสนอเกี่ยวกับการวางแผนในการใช้เงินนะคะ หรือ Smart Spending นะคะ โดยโจทย์ที่กำหนดให้นะคะก็คือกำหนดเงิน 40,000 บาท และให้เราบริหารจัดการเงินนะคะ โดยให้มีความเหมาะสมกับทั้งตนเอง ครอบครัว และการศึกษานะคะ
จริงๆแล้วโจทย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออมเพื่อตัวเองอนาคตพวกนี้จริงๆก็เหมือนดูโจทย์แล้วตั้งใจทำให้ครบ นะครับทั้ง3เรื่องนะครับ วิธีการนำเสนอด้วยการใช้ SMART มันอาจจะดู เป็นระบบ พอสมควร รู้สึกว่าทั่วๆไปแล้วพอเราพูดถึงการ์ตูนมันก็จะ relax หน่อยพอมาพูดถึง ERKtc SMART มันก็เป็นเรื่องที่แข็งๆพอสมควรพอเวลาจัดหัวข้อลงเนี่ยนะครับในลักษณะของเรื่องตัวเองเรื่องอนาคตเนี่ยบางทีหัวข้อบางทีมันอาจจะไม่ฟิตเท่าไหร่มันเหมือนต้องถูๆไถๆนิดนึง นะครับแต่ก็เหมือนพยายามจะตั้งใจให้ครบโจทย์
จริงๆแล้วหนู เริ่ม จริงๆแล้วหนูเริ่มต้นจากการวางแผน2อย่างคือหนูจะแบ่งเป็นระยะสั้นแล้วก็ระยะยาว ระยะยาวที่เป็นเพื่อตัวเอง หนูเลือกที่จะนำเงินมาสร้างธุรกิจ แต่จะสร้างยังไงสำหรับธุรกิจที่หนูจะสร้าง หัวใจของธุรกิจตรงนี้คือธุรกิจยุคใหม่ ไม่จำเป็นต้องใช้เงินลงทุนสูง แต่หนูจะใช้ไอเดียบวกกับความรู้ในการต่อยอดความคิดค่ะ
ตอนนั้นเราก็ยังไม่ค่อยได้เห็นภาพเท่าไหร่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราแบ่งเงินกันยังไงบ้าง เราอย่างที่เดียวเขาพูดถูกแล้วคือเราไม่บอกมาชัดเจนเลยว่าไอ้กี่บาทเอาให้แน่ๆแล้วพี่ก็เลยไม่เห็นเลยว่าจริงๆแล้วตังค์พอหรือเปล่า
กับ ตัวอักษร 3 ตัวนะคะ ซึ่งก็คือคำว่า K T แล้วก็ C ค่ะ
นะครับคือถ้าเป็นของจริงนี่คือสปอตไลท์อัดอยู่ที่เราคนเดียวเลยนั้นเอาถ้ามาทางนี้ก็ต้องมาทางนี้นะครับอย่าเขิน ถ้าเขินเนี่ยมันแปลว่าเรายังไม่ค่อยเต็มที่เราคนดูเขาจะเต็มที่ได้อย่างไรนะครับ
จะลงทุนอะไรสักอย่างที่สามารถ เพิ่มเงินที่เรามีอยู่ในตอนนี้ ให้มากขึ้นในระดับที่พอสมควรนะคะคิดว่าจะลงทุนเลี้ยงปลาดุกนะคะเลี้ยงในกระชังปลาดุกโดยปกตินะคะก็จะเจริญเติบโต ประมาณ3เดือนใช้เวลาการเจริญเติบโต3เดือน
ถ้าเคยเห็นโฆษณาอยู่อันหนึ่งที่เป็น ทฤษฎีของในหลวง เลี้ยงที่มีคนปลูกผักเป็นตัวการ์ตูนอะไรสักอย่างแล้วก็เลี้ยงปลาปลูกอ้อยแล้วอ้อย ล่มอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเนี่ยมันคือทฤษฎีการบริหารความเสี่ยงเรียกว่าน้องมี หุ้นมีเงินฝาก มีเลี้ยงปลาเขาเรียกว่า diversification portfolio
ยินดีมาก ๆ เลยที่ได้เข้ามาร่วมในโครงการดี ๆ นะคะ Learn and Earn at KTC Top Performance Award นะคะก็คืออาจจะดูแล้วเป็นเปอร์เซ็นต์ที่แปลกๆ มาดูซิว่าปอนจะจัดการยังไงกับเงินจำนวนก้อน 40,000 นี้ รูปกราฟที่ได้คือเป็นเปอร์เซ็นต์ที่แปลกๆจริงๆเกิดจากการที่ปอนแบ่งเพื่อการเรียนนะคะที่จำนวนเงิน 5,000 บาท แล้วก็เพื่อตัวเองและอนาคตอยู่ที่ 10,000 บาท เพื่อครอบครัวนะคะ อยู่ที่ 25,000 บาท
มันก็มีแต่คราวนี้ประเด็นมันคืออะไรประเด็นเอาอย่างแรกก่อน ก็รู้เลยว่าเป็นปริญญาโทว่า step ที่มาเนี่ยมันไม่ใช่เงิน40,000มันเป็น whole life ของเราเลยว่ามันวางแผนอนาคตชีวิตเพราะฉะนั้น detail ของการใช้เงิน40,000มันมองไม่เห็นไงนะฮะมันกลายเป็น big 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 project big strategy สำหรับชีวิตในการวางแผนชีวิตมากกว่าใช่ไหมสำหรับ อะไรนะฮะ family study retirement อะไรเต็มไปหมดนะฮะแต่เรื่องการแบ่งจัดสรรเงิน แล้วก็เป็นวางเป็นกองกองไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สำหรับ emergency สำหรับเป็น liquidity เป็นสภาพคล่อง cash เป็น cash flow ใช้ยามฉุกเฉินโอเค ก็ดูดีแต่อย่างที่บอกมัน too big มันไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ โปรเจกต์จริงๆสำหรับอันนี้40,000 บาท มันมองไม่เห็นนะครับ
การวางแผนการใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด ในเรื่องของการเรียน ตัวเอง และเพื่อครอบครัว เปิดร้านกาแฟ
ก็ถ้าดูหน้านี้เนี่ยก็โอเค นะฮะแต่อยากรู้ว่ารู้หรือเปล่าว่าจริงๆคืออะไร กองทุนรวมตราสารรัฐระยะสั้น present ออกมาแล้วถ้าไม่รู้จริง เดี๋ยวพยายามไปแตะมัน
ส่วนที่ 4 นี้นะคะก็จะเหลือเงินอยู่ 10,000 บาทค่ะ เงิน 10,000 บาทนี้นะคะ ดิฉันจะใช้เพื่อเป็นบันไดค่ะ ก้าวไปสู่ความฝันของดิฉันเองค่ะ และความฝันของดิฉันนั้นก็คือ การเปิดโรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่นเป็นของตนเองนะคะ
เลยนะครับ คือ น้องแนนมี present ได้ดีมากเลยแต่เสียอย่างเดียว ไม่น่าบอกเราเลยว่าไม่พร้อม ไม่น่าจริงๆนะครับ เป็น weak point อย่างมากเลยครับ ไม่ว่าคุณจะ present อะไรก็ตามในชีวิตนี้จำไว้เลยนะครับ อย่าไปบอกใครเลยว่าคุณไม่พร้อม นั้นเขาจะสิ่งแรกถ้าคุณไม่พร้อมเนี่ยเขาจะบอกคุณเลยว่าคุณไม่ต้อง present เรื่องที่ผม คอมเมนต์มากที่สุดคือ presentation presentation เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการทำงาน นะครับ หรือไม่ทำงานก็ตามนะครับ ถึงจะไปเปิดร้านกาแฟหรือก็ตาม ทุกคนต้อง presentation ทุกวัน นะครับ เพียงแต่ว่าบางเรื่องเป็น formal บางเรื่องเป็น informal แต่ทุกคนต้องทำในสิ่งที่เรียกว่า สื่อสารกับผู้คน
ที่อยากจะแนะนำก็คือ โฟกัสให้ดี ว่าโจทย์ของเราคืออะไร นะครับ ภายใน 3-4 วินาทีแรก พยายามดึงความสนใจเขาให้ได้นะครับ เราต้องให้เขาเป็นไปได้ให้เขารู้ว่าเราจะทำอะไรต่อไป ให้เขารู้ว่าเดี๋ยวจะต้องมีโจทย์มา แล้ว โทษทีครับ เดี๋ยวจะต้องตอบโจทย์ให้ได้ละ
ในสิ่งที่เป็น modern สำหรับตัวผมเองเพราะว่าผมอยู่ทางฝ่ายการเงินต้องบอกไปก่อน เป็นมนุษย์ technical เลย ที่ขาดไปคือ detail ที่ลงมาในเงิน 40,000ให้มันอยู่ในกรอบ 40,000มันอย่าให้มันไปไกลเกินไปนักนะ แล้วอะไรอีกอย่างหนึ่งคือถ้าลง detail แล้ว ถ้าคิดจะแตะ ตรงไหนให้รู้จริง ๆ แล้วค่อยแตะ
รู้สึกโล่งค่ะ แต่ถือว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่าได้รู้จักเพื่อนดีๆ เพิ่มอีกตั้ง 9 คนนะคะ
รู้สึกสนุกอะค่ะ ตอนที่ได้นั่งคุยกับเพื่อนๆก่อน present อะนะคะ วันนี้ก็เลยได้อะไรมากมายเลยค่ะ ทั้งคำคอมเมนต์จากคณะกรรมการนะคะ ทั้งเพื่อน ได้ทั้งความสนุกสนานก็ค่ะ ดีใจมากค่ะ
ก็เข้าใจว่าจริงๆแล้วการติมันคือเป็นติเพื่อก่อค่ะ
And you don't have the time. And it really